คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนด้วยเนี่ยอีสั้นๆนะคะ กลับมาเรียบร้อยค่ะกับทุน 4,000 นะคะ มาเลยจ้า ทุน 4,000 กับกินเลนกินใจเนี่ยเพื่อนๆใส่มาเลยนะคะ เจป๊าดมาแบบนี้มา ลงมาแน่นอนจังหวะนี้นี่ เรียบร้อย5ตัวค่ะทุกคน สุดยอดเบ็ด50นะคะ โอ้ยต่อชีวิต ต่อชีวิตไปเลยสิจ๊ะ ป้าบป้าบ10รอบค่ะ คูณ2ไปเลย นะคะ มาดูว่าเบ็ด50จะรอดหรือ นี่ใส่มันเลย นะใส่มันเลยจ้า คิงต่อไปเลย60ไปเลยพี่น้อง60ไปเลย โอ้โห ยังไงดียังไงดี คิง สวยงาม สวยงามค่ะ ไปเลย ไปเลยไปเลยนะจ๊ะ เอาคือเป็นแนวนี้ละไปที่นี่ ใส่มา นั่นล่ะ ต่อมาอีกเอ้ยมานี่มาใส่สุดยอด 3,900 สุดยอด คุ้มแล้วจ้ามาอีก แตะหมื่นแล้วเรียบร้อยพาดคูณ15คูณไปค่ะ 2,100 ค่ะ17ต่อค่ะสุดยอด 8,190 บาทค่ะ แตกหมื่นแล้วโคตรสุด แตกหมื่นโคตรสุดค่ะพี่น้อง มาเมกะ เมกะมาเมกะมา ไปเลยแบบนี้ไปเลย จะง่ายเอาจะง่าย ป๊าด super mega VIP นะคะ จังหวะนี้ 7,050 บาทสุดยอดมากจ้าเอาอีก2ครั้งไป สู้สู้ นะคะ 12,000 โคตรสวย ไปเลย โอ้ย2ครั้งสุดท้ายไม่เอาเลยเยอะ ไม่เอาเลยนะคะ 7,730 ค่ะอ้าวสุดยอดอวยยศไปเลยจ้า ได้เรียบร้อยเลยค่ะเบท50สุดยอดมากนะคะ สวยงาม ตามท้องเรื่องเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้โห ทุน 5,000 นะทุน 4,000 ด้วยซ้ำนะคะสุดยอดจริงๆ 12,000 โอ้ ใส่มาแบบไม่ยั้งค่ะกินเลนกำลังมานะคะ ก็ขอไปเลยวันนี้กินเล่นไม่เหลียนะคะ โอ้โหโคตรสุดอะ สุดจัดอะสุดจัดอะสุดจัดอะบอกเลยสุดจัดอะ ไหน 400มันยังไง โอ้โห นะ ไปสักหน่อยนะคะ โอ้โห100เงียบกริบ แต่50 บาทแตกดีนะคะ เลยไปโหลด50 100นี่ โอ้ยสุดยอดค่ะคิวค่ะ ไปวันนี้ซัว อุ้ยเห็นไหมคะ คีต่อมาบันนี้เจค่ะไปวายสุดยอดต่อมาอีก2ตัว3ตัวใส่ไปเลย80โอ้โห380นะ สวยไม่ไหวนะจ๊ะ ไปค่ะบันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไปเลย เอาสิเอาสิ เอาสินะคะ พอเลยพี่น้องซ้ำนี่พอแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะจ๊ะได้แล้วหยุดเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า